ใครมาอยุธยาต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานั้นขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยความเข้มข้นจัดจ้านวันนี้เรามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆมาฝากกันนะครับร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือวงฆ้องร้านอยู่หน้าวัดวงฆ้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับถ้ามาก็จอดรถที่วัดได้เลยแล้วก็เดินข้ามฝั่งมาถึงร้านเลยครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบรรยากาศริมคลองวิวดีมากนะครับตรงนี้คือคลองสะบัวครับเป็นคลองโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยร้านเขาก็จะอยู่เชิงสะพานข้ามคลองนะครับมีที่นั่งห้อยขาชมเรือแล่นผ่านไปผ่านมาชิลสุดๆครับที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยาแท้ๆนะครับมีทั้งหมูและเนื้อแยกหม้อกันชามละ20 บาทพิเศษ40แล้วก็จะมีข้าวกะเพราหมูสะเต๊ะทอดมันลูกชิ้นปิ้งเมนูเยอะมากครับเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านไหนคั่วพริกเองเจียวกระเทียมเองนะครับเจียวกากหมูเองแบบนี้อร่อยแน่นอนครับเพราะว่านี่แหละคือหัวใจหลักในรสชาติเลยนะอะไรที่มันทำสดใหม่วันต่อวันเนี่ยยังไงก็ดีกว่าแน่นอนนะครับอย่างกากเจียวที่นี่เขาเจียววันหนึ่ง15 กิโลนะครับพอเจียวออกมาก็จะได้กากไม่ถึง5 โลกากหมูเจียวนี่บอกตรงๆว่าขาดไม่ได้เลยนะครับส่วนน้ำมันหมูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้เจียวกระเทียมต่อครับผักบุ้งล้างสะอาดนะครับล้างทีละต้นเลยเอาแต่ต้นอ่อนๆใบแก่ๆก็เด็ดออกไปส่วนในหม้อตุ๋นเนื้อเนี่ยนอกจากเนื้อตุ๋นแล้วนะครับเขาก็จะมีทั้งเอ็นตุ๋นมีไส้แล้วก็มีตับเหล็กตุ๋นลงในหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอย่างน้อย3 ชั่วโมงรสชาติความหอมอร่อยเนี่ยมันก็จะไม่ไปไหนแล้วครับจะรวมอยู่ในหม้อน้ำซุปนี้เลยใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงหนักๆนะครับเปิดหม้อมาทีเนี่ยให้มันหอมข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับส่วนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมูก็ไม่เบาครับเน้นเครื่องเทศสมุนไพรทั้งรากผักชีกระเทียมหัวหอมใส่หัวข่าลงไปด้วยนะครับแล้วก็มีหัวไชเท้าพวกนี้จะให้รสหวานกลมกล่อมนะครับส่วนทางนี้ก็กำลังหมักหมูสะเต๊ะเอาไว้ขายพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องหมักข้ามวันข้ามคืนใช้หมูสันนอกหมักกับเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆหมักทิ้งไว้นะครับหมูสะเต๊ะก็เป็นเมนูที่ขายดีมากและปัจจุบันร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีพวกหมูสะเต๊ะลูกชิ้นปิ้งอะไรพวกนี้ขายด้วยให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกนะครับหมูสะเต๊ะชุดละ60 บาทมากินก่อนเลยครับเนื้อนุ่มหอมผงกะหรี่นะครับจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วแล้วก็กินคู่กับอาจาดปิ้งใหม่ๆร้อนๆสั่งแล้วรอไม่นานนะครับต่อมาเป็นทอดมันปลาครับเราจัดออเดิร์ฟก่อนเลยทอดมันก็50 บาทเป็นทอดมันปลากรายเนื้อเหนียวหนานุ่มเวลาเคี้ยวก็จะเจอใบมะกรูดเจอถั่วฝักยาวซอยข้างในนะครับอร่อยมากลูกชิ้นปิ้งก็มีทั้งลูกชิ้นหมูและเนื้อนะครับชุดละ50 บาทมี5ไม้พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดมากันที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับชามนี้เล็กหมูน้ำตก20 บาทครับมีหมูมีตับมีลูกชิ้นชามเล็กๆกำลังดีนะครับแบบนี้ก็สัก2ชามก็อิ่มแล้วนะครับเส้นดีน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มโรยกากหมูนิดนึงนี่ของคู่กันนะครับขาดไม่ได้เลยกากเจียวถ้วยละ20 บาทถ้าใครชอบเผ็ดก็แค่เติมพริกป่นลงไปเท่านั้นเองนะครับส่วนชามนี้เป็นหมี่เนื้อน้ำตกนะครับ20 บาทน้ำซุปข้นๆใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนเลยนะครับเลือดเขาจะสุกอยู่ในหม้อนี้แล้วไม่มีความคาวมีแต่ความหอมอร่อยเข้มข้นนะครับแต่ถ้าอยากกินเนื้อรวมแบบสะใจแนะนำให้สั่งหม้อไฟเนื้อรวมแค่89 บาทครับเป็นเกาเหลาหม้อไฟมีทุกเนื้อนะครับทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นตับเครื่องในลูกชิ้นปรุงรสมาให้แล้วแซ่บเช่นกันนะครับใส่หม้อไฟมันก็จะอุ่นร้อนตลอดเวลาเลยจะสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สั่งอันนี้มากินเพิ่มด้วยกันก็ได้นะครับส่วนจานนี้จะเป็นลวกจิ้มเนื้อรวม80 บาทก็จะมีในส่วนของเนื้อทุกๆอย่างเช่นกันนะครับมีเนื้อสดเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นขอบกระด้งตับเนื้อตับเหล็กลูกชิ้นมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับสำหรับสายเนื้อ มาดูก๋วยเตี๋ยวหมูกันบ้างนะครับชามนี้เป็นบะหมี่ต้มยำ20 บาทนะครับเห็นหน้าตาแล้วคิดถึงสมัยก่อนตอนเด็กๆเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับใส่หมูสับใส่กุ้งแห้งแบบโบราณรสชาติก็ปรุงมาให้แล้วเหมือนกันแบบพอดีพอดีไม่เผ็ดมากนะครับคือก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยก่อนที่เขาขายบนเรือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวผัดผัดไทยอะไรพวกนี้นะครับถ้าพายเรือขายสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีพวงเครื่องปรุงหรอกครับแม่ค้าเขาจะปรุงให้เลยตรงนั้นเลยรสชาติกลางๆกินได้ทุกคนถ้าชอบรสไหนเป็นพิเศษก็บอกเขาไปนะครับแต่สมัยนี้มันก็จะเริ่มจัดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตามลิ้นของคนรุ่นใหม่นี่แล้วก็หม้อนี้นะครับเป็นต้มเล้งกระดูกหมู 99 บาทครับแต่ต้มเล้งแบบนี้แซ่บแน่นอนนะครับพริกสดมะนาวสดกับกระดูกเล้งต้มเปื่อยๆติดเนื้อเยอะๆนะครับถ้าเด็กๆมาก็จะมีปีกไก่ทอด 65 บาทนะครับนี่เหมือนกันเหมือนปีกไก่ทอดธรรมดาแต่อร่อยนะครับแล้วก็มีข้าวกระเพราด้วยจานนี้เป็นกระเพราเนื้อตุ๋นไข่ดาว 70 บาทผัดกระเพราก็ขายดีพอๆกับก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับเพราะว่าเห็นคนขายเขาผัดไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็จานนี้เป็นกระเพราหมูตุ๋นไม่มีไข่ดาวนะครับ60 บาทขนมถ้วยก็มีแน่นอนนะครับคู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วเมื่อก่อนเวลาเรือก๋วยเตี๋ยวมาจอดขายเนี่ยก็จะมีแม่ค้าหาบขนมถ้วยมาขายคู่กันนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็กินขนมถ้วยต่อแก้เผ็ดได้ดีแล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรครับเก๊กฮวยชาดำกระเจี๊ยบโอเลี้ยงแบบนี้ขวดละ20 บาทครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวงฆ้องจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งนะครับใครมาอยุธยาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆบรรยากาศริมน้ำสบายๆแบบนี้เชิญได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปไหว้พระกันต่อได้พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ